แพนโดซอฟท์ บริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะนำโดยคุณราเมศ วัฒนเสลารัตน์นะคะ Thailand Country Director ร่วมด้วยคุณจิรัฏฐ์ ปัญญากุลพณิชย์นะคะผู้ช่วยบริหารฝ่ายยุทธศาสตร์ และคุณรัตนดา ถนอมศักดิ์นะคะ Chief Marketing Officer จัดงานประกาศความพร้อมนะคะเดินหน้าลุยปฏิวัติอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งรูปแบบใหม่ ที่ใช้พลังชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนเทคโนโลยีการสตรีมนะคะที่ต่างจากรูปแบบเดิมๆนะคะโดยได้สร้าง ecosystem ที่สมบูรณ์แบบของการสตรีมมิ่งขึ้นมา ทั้งซอฟต์แวร์ราเมตอน เครือข่ายชุมชนขนาดยักษ์นะคะแล้วก็แอปพลิเคชันระดับโลกทั้ง สี่ ซึ่งได้แก่ Pandojo นะคะ TutorX ShowUs และก็ Pandogo ไปเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาณห้อง meeting ชั้น สาม นะคะอาคาร เอส ซี จี Experience นะคะสาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ตัว แพนโดซอฟท์ นะครับ ชื่อตั้งก็มีความหมายแล้ว Pando เนี่ยมีจริงๆ ก็คือเป็นต้นไม้อยู่ในอเมริกานะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีรากเนี่ยชื่อราเมด นะครับ ไม่ใช่ราเมศนะครับ ราเมดนะฮะ แล้วก็รากเนี่ยมันจะแผ่ไปคล้ายๆรากต้นไทรนะครับ เราก็เลยใช้ชื่อเนี่ย มาทำเป็นธุรกิจของเรานะครับ หมายถึง global เขาตั้งขึ้นมานะครับ ตัวเมืองไทยเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ แพนโดซอฟท์ Global นะฮะ อย่างที่เรียนไปแล้วตัว แพนโดซอฟท์ เนี่ยก็คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับ จะทำให้ชุมชน แพนโดซอฟท์ ของเราชุมชนราเมตอนของเราเนี่ยสามารถใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ความเร็วใช้ เทคโนโลยีเข้าถึงเทคโนโลยีสตรีมมิ่งเนี่ยได้เร็วขึ้น เพราะเกิดจากการแชร์กันนะครับ แชร์ในด้านคุณภาพยังไม่พอนะครับ แต่มีการแชร์ในเรื่องรายได้นะครับ ท่านสามารถเข้าร่วมเป็นเรมิตอนแล้วจะมี รับรายได้ได้จากการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างที่สองท่านสามารถจะมีส่วนแบ่งรายได้นะครับ ของ ทั้ง สี่ แพลตฟอร์มที่คุณจิรัฏฐ์เรียนไปแล้วนะครับ เราทราบอยู่แล้วว่าเราใช้แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรเนี่ย เราต้องเสียเงินนะครับ เขาจะมีพื้นฐานคือใช้ฟรี แต่แบบไม่พื้นฐานคือถ้าคุณอยากลงโฆษณา คุณ Subscribe พวกนี้คุณต้องเสียเงินนะครับ ตัวรายได้ที่ได้มาเนี่ย ตัวเรมิตอนจะได้รับส่วนแบ่งด้วย ซึ่งแนวความคิดแบบนี้ แนวธุรกิจแบบนี้ยังไม่มีใครมีในโลกนี้ครับ ทุกคนเลยครับ ใครก็ตามที่สตรีมมิ่งนะครับ ท่านใด ใช้สตรีมมิ่งผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะ อย่างเช่น YouTube อย่างเช่น Netflix TikTok นะครับ ท่านก็ใช้ได้หมด ผมเชื่อว่าเราที่ยืนอยู่ตรงนี้เราใช้กันหมดทุกคนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลา ที่เราใช้ประจำวันเราสตรีมมิ่งแล้วนะฮะทุกท่านเลย
จุดแข็งของ แพนโดซอฟท์ นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดไปนะครับ คือเราเป็นการปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งจริงๆ คือเราสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเลยนะครับ แต่ว่าแทนที่เราจะลงทุนด้วยเซิร์ฟเวอร์และ tower ใหญ่ๆเนี่ยเรากระจายตรงนี้ออกมาเนี่ยให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยสามารถเป็นเป็นตัวช่วยกระจายสัญญาณได้ แล้วก็มีการบริหารจัดการด้วยบล็อกเชน ซึ่งประสิทธิภาพการส่งกระจายสัญญาณเนี่ยจะดีมากๆนะครับ แล้วก็โปร่งใสมากๆด้วยครับผม แล้วก็ราเมตอนที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะสร้างกันเป็นล้านคนทั่วโลกนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือว่าเราปฏิวัติวงการสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาด้วย อันนี้เนี่ยก็จะจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงแพลตฟอร์มที่เราสร้างนะครับ แอปที่เราสร้าง สี่ ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Pandojo ซึ่งจะเป็นแอปที่จะเกี่ยวกับเรื่อง e-sport เป็นหลักนะครับ เริ่มจาก e-sport แต่ว่าเราสามารถใช้แอปตัวนี้เนี่ยในการกระจายหรือว่าแชร์อีเวนต์หรือว่ากิจกรรมดีๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานสำเร็จการศึกษา หรือว่าการอบรมต่างๆก็ตามเนี่ยเราสามารถใช้แอปตัว Pandojo ได้ TutorX เช่นเดียวกันนะครับ TutorX เนี่ยเราจะเป็นการปฏิวัติวงการการเรียนออนไลน์เลยนะครับทำให้การเรียนออนไลน์เนี่ยเหมือนกับการเรียนในห้องมากที่สุดนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ShowUs ซึ่งเป็นแหล่งรวมอัจฉริยภาพ หรือว่าความสามารถพิเศษของแต่ละคน แต่มากไปกว่านั้นก็คือว่าแทนที่จะมาแชร์ความสามารถพิเศษเนี่ยเราสร้างแหล่ง Marketplace ที่จะมีการแลกเปลี่ยนหรือจ้างงานกันได้จริงๆนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยที่เราทำก็คือว่า Pandogo นะครับเป็นแหล่งรวมความบันเทิง ทั้งต่างชาติทั้งทั้งทางยุตะวันตกแล้วก็ทางตะวันออกเราเอง แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ผลิตต่างๆเนี่ยผู้ผลิตภาพยนตร์หรือหนังสั้นหรือละครต่างๆ ที่อยู่ในเอเชียเนี่ยจะมีโอกาสที่จะกระจายข้อมูลหรือว่าเนื้อหาดีๆ พวกนี้เนี่ยไปในภูมิภาคเราเองแล้วก็ทั่วโลกมากขึ้นครับผม
ก็คือว่าเรานะคะก็ได้ได้จัดโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงเทคโนโลยีขนาดนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมาก แต่เราต้องการทุกคนเข้ามาร่วมมากที่สุดวันนี้บริษัทของเราใจป้ำนะคะ ลดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการที่จะเข้ามาเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาช่วยเราเป็นผู้ร่วมกระจายสัญญาณนะคะ จาก เก้าพัน บาท สมัครภายใน สามสิบ เมษายนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรือว่า ห้าสิบ เหรียญ ก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับเรา และมีโอกาสรับส่วนแบ่งรายได้เมื่อธุรกิจเกิดร่วมกันกับเราด้วยนะคะ และมีอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ก็คือเปิดรับสมัครผู้ร่วมบริหารระดับประเทศนะคะ ที่จะเป็นเราเรียกว่า เมตาตรอน ตัวนี้นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูง แล้วก็เปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณสมบัติมีแค่นี้เองค่ะ เข้ามาร่วมกับเราและสามารถเปิดคอมพิวเตอร์อยู่บ่อยๆ เปิดได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นแบบโดนใจมากก็คือจาก สามหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้น รีบตัดสินใจสมัครวันนี้นะคะ ภายใน สามสิบ เมษายนนี้ชีวิตของท่านอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของบริษัทธุรกิจเทคโนโลยีระดับโลกร่วมกันกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แพนโดซอฟท์ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ pandoproject นะคะ dot org ได้เลยนะคะ